ใช่ครับก็ โหจริง ๆ วันนี้สำหรับผมนะเป็นแบบว่าเป็นครั้งแรกด้วยที่แบบว่าที่พี่จังบอกไปว่าเป็นโชว์ต่างจังหวัดแรกของ PERSES ใช่ไหมครับ แล้วก็จริงๆ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้กลับมาขอนแก่นในฐานะแบบว่าศิลปินแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆอ่ะ
คืออยากจะบอกเรื่องจริงเพราะว่าตอนเรานั่งรถตู้มาเนี่ยปักกี้แบบที่นี่มันเปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่เพราะว่าไม่ได้กลับมาแบบ 3 ปีเลยครับ คือขอนแก่นก็คือเจริญขึ้นเยอะมากๆจริง ๆอ่ะแบบว่า จากตอนที่ผมอยู่แบบสนามบินก็เปลี่ยนไป อะไรอีกที่เปลี่ยนไป เยอะเยอะเลยครับ ทุกคนแบบหลายอย่างเปลี่ยนไปมากระหว่างทางผมก็แบบ
แต่สิ่งหนึ่งที่ยังไม่เปลี่ยนไปก็คือปักกี้ยังรักขอนแก่นเหมือนเดิมฮะ 100%
คือ อ่า โอ้เราส่งมาดีนะเนี่ย
มันต้องเป็นอย่างนี้แหละ
ครับผมก็ยังไงพวกเรา PERSES นะครับผมอ่ะนี่ครั้งแรกก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องชาวขอนแก่นทุกคนด้วยนะครั
อ่
ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
บ
า
นะครับฝากตัวด้วยนะครับ อยากกินส้มตำหลายหลายตอนนี้
หิวแหละตอนเนี้ย
พูดแล้วหิวเลย
อยากจะลองฝากเนื้อฝากตัวเป็นแบบว่าภาษาอีสานเลยหน่อยไหมแบบว่า
ปักกี้
ปักกี้สอนพวกพี่ได้ไหม
เออ เออสอนหรือสอนพวกเราก็ได้
โอ้ตายแล้วแล้วผมก็อยู่กรุงเทพมาตั้ง3 ปีแล้วนะ
แต่พี่เพิ่งพูดไปนะว่าปักกี้ยังรักขอนแก่น 100% เมื่อกี้
รักรักรักอยู่เหมือนเดิมก็ speak อีสานบ้างในบางครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค
สักหน่อยสักหน่อย
พูดว่าอะไรดีครับทุกคนช่วยหน่อยได้ไหมครับ อยากเห็นพี่ๆพูดคำว่าอะไรนะ ขึ้นฮอดบ้าน ให้ผู้ใดพูดเนาะนี่ พี่จังพูดไหม
คิดฮอดบ้านหลายหลาย
คือน่ารักแท้วะ อันนี้ไม่ลองแล้ววะ
อ่าโอเคแล้วก็แอบอู้มากันเยอะแล้วนะครับผมสำหรับ
เอาคุณอย่าบอกสิ
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
รอให้เหงื่อแห้งเลยเนี่ย
อ๋อ ครับผมก็เพลงที่เราเพิ่งโชว์ไปเมื่อกี้นะครับก็เป็นเพลงซิงเกิลที่3ของพวกเราเพลง Catch the Night ครับผม
แต่ว่าวันนี้ทำไมครับน้องปัง
แต่ว่ายังมีอีกเพลงหนึ่ง
อุ้ย
ซึ่งเพลงต่อไปนี้ครับเหมาะกับคนที่น่าฮักน่าฮัก เขาบอกว่าสาวขอนแก่นกับหนุ่มขอนแก่นเนี่ยแบบน่าฮักหลายๆเด้อจริงเปล่าจริงเปล่า
อีหลีติ
อีหลี
อีหลีติ
อ๋อ
ทุกคนดูลังเลนะฮะ
ใช่ครับก็เป็นเพลงที่มอบให้กับคนน่ารักน่ารักที่นี่นะครับไปฟังกันเลยครับ Let's go.